ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับผม ทางช่องพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาติดตามโครงการสร้างบ้านใหม่ครับ มาติดตามเบิ่งว่าความเคลื่อนไหว หรือว่าความคืบหน้าครับทางของโครงการ ไปฮอดไสแล้วครับ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งประมาณ เอ่อสองมื้อสองมื้อสามมื้อประมาณนี้ครับ เริ่มทำการก่อสร้างวันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองไอ้ มกรา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้วันที่สิบเก้าครับ วันที่สิบเก้าเป็นวันจันทร์ เดือนกุมภาครับเดือนกุมภาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อีกอยู่ประมาณจักสองสามมื้อนี่ครับสิครบเดือนถือว่าความคืบหน้าไปไกลเติบครับ เพราะว่าเพิ่นก็ได้เทิงมุงหลังคาเรียบร้อยเสร็จ ก่อนหน้านั้นผมถ่ายไปว่ามันฉาบ ฉาบด้านในเนาะครับเนาะฉาบด้านใน ฉาบด้านในตอนนี้สองมือมานี่ฉาบด้านนอกแล้วครับสองมือสามมือมานี่ มาฉาบด้านนอก มื้อวานนี่อัดคลิปวิดีโอพาพี่น้องไปแลนดินอยู่ไอ้โรงพยโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้น่าจะ มื้อนี้น่าจะย้ายแมคโครอีกตัวหนึ่งไปไปบ่อดินครับ ไปบ่อดินเอาดินมาลงนี่ครับนี่ นี่ครับ เอา เอาอันดินมาลงนี่เอาดินมาลงนี่แล้ววันนี้เพิ่นก็สิมีโครงการสร้างบ้านสร้างอิหยังแล้วก็รถแมคโครรถดำมาไว้บ่นี้ เพราะว่าให้พี่ให้น้อง เวลาพี่น้องมา ติดต่อการติดต่องานเนาะครับเนาะก็สิได้ติดต่อการต่องานได้สะดวก ได้สะดวกสบายขึ้น เพราะว่าติดถนนใหญ่ครับ ติดถนนทางดำ ที่เห็นอยู่นี่เป็นห้องครัวแล้วพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ นี่ครับรถแมคโครกำลังยางมานี่ครับ เสากำลังขึ้นสังหลังเซ็งเหลงอยู่นี่ หกต้นครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวตัวนี้ห้องครัวนี่ตัวไออันนี้เป็นตัวบ้านครับ ตัวบ้านตัวนั้นห้องครัว ตัวนี้มันเป็นทรงแบบเดียวกันกับตัวบ้านนะครับ ตัวนี้มันสิเป็น อ่าทรงไอ้โมเดิร์นครับทรงไม้แหงนทรงโมเดิร์น มื้อนี้ก็ ตอนเช้าครับ ตอนเช้าวันที่สิบเก้า เดือนกุมภาครับ ตอนเช้าบรรยากาศก็รู้สึกว่าเย็นสบายครับบ่ถึงกับหนาว แต่ว่าก็บ่ร้อนครับ คาดว่าช่วงสายๆมาจักหน่อยหนึ่งก็ อาจจะร้อนครับ <laughs> เพราะว่าบ่มีขี้ฝ้าบังเลยครับนี่แจ้งจ่างป่างเลย เอาบัดนี้มาเบิ่งข้างในกันครับข้างในของโครงการแล้วก็สิพาพี่น้องย่างอ้อมบริเวณนี้จักหน่อยหนึ่ง ข้างในนี่ ข้างในบ้านนี่เพิ่น เพิ่นฉาบผนังเรียบร้อยแล้วครับ ฉาบผนังอิหยังเรียบร้อยเบิดแล้วข้างใน นี่ก็เตรียมเตรียมสิมุงฝ้าแล้วครับเนี่ย เตรียมสิขึ้นขึ้นฝ้าแล้ว ได้ยินช่างเพิ่นว่าหลังจากนี้ไปนี่ก็สิขึ้นฝ้าครับ ขึ้นฝ้าแล้วก็สิได้ทาสีทาสีรองพื้นว่าซั่นว่า ขึ้นฝ้าทาสีรองพื้นแล้วก็ อันนี้คือได้กระเบื้องมา อันนี้คือ อันนี้เป็นกระเบื้องแผ่นเรียบ อันนี้เป็นยิปซัม เอามาเฮ็ดอีหยังบัดนี้ เอา เอาเฮ็ดอีหยังคือเฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดอีหยัง เอา <laughs> ยกขึ้นยกแขนขึ้นยกแขนลงเขาว่ามีแนวเฮ็ดอยู่หั่นล่ะว่าซั่นว่า อืมนี่ครับสร้างขึ้นหลังคาครับมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหลังคาครับมื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้มันแล้วว่าซั่นว่าหลังคามันสิแล้วซั่นบ่ นี่ครับสร้างเฮ็ดหลังคา ก็ขับรถแมคโครมื้อวานนี่แหละครับ เอาวันนี้มาเบิ่งโซนข้างในจักหน่อยหนึ่ง โซนข้างในเนาะครับเนาะบ่ได้ย่างเข้าจากประตูบ้านนี่ครับตรงนี้ตรงนี้คือประตูบ้านครับ นี่ครับประตูหน้าบ้าน ย่างเข้ามาปั๊บนี่ก็สิพ้อห้องโถงครับ นี่ก็เป็นห้องโถง ย่างเข้ามาตรงนี้ปั๊บนี่ก็สิเป็นห้องนอนครับ ห้องนอนนี่อยู่ไอ้ทางทิศตะวันออกครับห้องนอน นี่ครับตรงนี้คือทางทิศตะวันออกห้องนอนครับ ตัวนี้ก็สิเป็นหน้าต่าง นี่ครับ เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง ตรงนี้ว่าเพิ่นเอาเป็นเป็นหน้าต่างบานบานตายว่าซั่นว่าพี่น้อง ตัวนี้หน้าต่างบานตาย ตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างปกติธรรมดา ก็สิมีปลั๊กไฟ แล้วก็ปลั๊กไฟ แล้วก็ ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟอิหยังประมาณนี้ครับ ตัวนี้มีอยู่สี่จุด ย่างมานี่ก็เป็นอิหยังอ่ะเป็นไอ้ตู้ตู้ควบคุมไฟแผงอิหยังก็บ่ฮู้จักคือกันเป็นเราเตอร์อิหยังบ่ฮู้จักนี่ครับนี่เป็นตู้ไฟนะครับ มานี่ย่างมานี่ ย่างมานี่ก็เป็นห้องนอนที่สองครับ ห้องนอนที่สองนี่ก็มีหน้าต่างบานบานหนึ่งห้องนอนที่สอง มีหน้าต่างบานหนึ่งแต่ว่าพิเศษมากจังน้อยหนึ่งก็คือมีห้องน้ำในตัวครับ อันนี้มีห้องน้ำในตัว นี่ครับ แล้วก็มีช่องแสงครับช่องแสง ครับตัวนี้ก็จะเป็นเอียงอ่ะ ตัวนี้เป็น เป็นสิ่ง ชักโครก น้ำถิ่มครับ ตัวนั้นก็สิเป็นระบบน้ำน้ำอุ่น มานี่ปลั๊กไฟตัวนี้มีหนึ่งสอง สองแล้วสาม สี่มีสี่ตัวคือกัน ปลั๊กไฟ บัดนี้ย่างมาอีกครับย่างมาอีก บัดนี้เข้ามานี่คือหลังบ้านครับเนี่ย หลังบ้านตัวนี้ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นราวเหล็กว่าซั่นว่า ราวเหล็กกั้น ครับ กั้นแล้วก็เฮ็ดบันได ลงไปด้านล่าง บัดนี้ย่างมานี่ปั๊บด้านหลังบ้านนี่สิมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องน้ำรวม เอาห้องน้ำรวมมาได้ฉาบตัวนี้ เอาท่านได้เฮ็ดอยู่ห้องน้ำรวม นี่ครับห้องน้ำรวมกับระบบน้ำอุ่น นี่ครับแล้วก็ แล้วก็มี มีซิงค์ มีซิงค์มีชักโครกครับ ก็สิประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้บัดนี้ย่างมานั่งนี่ปั๊บนี่ก็สิเป็นห้องครัว นี่ครับห้องครัวเฮากำลังสิเฮ็ดต่อไปอยู่นี่ครับห้องครัว เอาอันน่ารักสูเด้ ไปรถแมคโครแล้วบ่ เอาคืออันหม่องอันสลักไอ้ล็อกอันสาลีบ่มีเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ที่ตึงรถมาคู่
อยู่ทางรถแมคโคร
เล็กยังเต็มรถเลยอยู่ เออเดี๋ยวเราก็ย่างว่าพี่ดอก
ฮะ
เราก็ย่างว่าพี่
ย่างมาไหนไปพุ่นไหม พุ่นแล้วเอาขึ้นไปคู่น้องเคียนพุ่นน่ะ
ไปยืนเอียง
ไอ้ บัดนี้มันว่ามันย่างมาแล้วมันสิอั่นตัดคันแท่นาเขาเจ้าว่าซั่นว่า
นี่แม่มึงเราเคยย่างมานี่แม่
เออนั่นล่ะ
มันคู่เทียหน้าเพิ่นกิ้วไปแล้ว
คันแท่นาพะนะ ขึ้นไปพุ่นว่าซั่น เดี๋ยวจั่งใดบ่ทันได้โทรหาอยู่เดี๋ยว ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน <laughs> ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งซะก่อนเอามาเบิ่งบังเทอันดินมาให้จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้สิแล่นดินลงนี่ล่ะมื้อนี้ เมื่อวานพาพี่น้องไป แล่นดินกาฬสินธุ์ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวมื้อแลงผมสิพามาติดตามเบิ่งกัน ไอ้เพิ่นเฮ็ดหลังคาเนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่ มื้อแลงเพิ่นคาดว่าเพิ่นสิแล้วมื้อนี้ว่าซั่นอืมเอาลองเบิ่ง มื้อเดียวแล้วสร้างการ์ตูน นี่ครับสร้างบ้านใหม่บ้านนี้โอ้บ่แม่น <laughs> โครงการที่สร้างอีกหลังหนึ่ง อยู่บ้านนี้ครับ ตรงนี้เพิ่นขุดสระน้อยครับ เพิ่นขุดสระน้อยไว้ตรงนี้ พูนพี่น้องแมคโคร เห็นบ่ ใช่ล่ะ พูนแมคโครตัวหนึ่งอยู่ครับพูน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  เห็นบ่ครับ พูนน่ะ หมูพ่อจุดจุดปูดอยู่พุ่น สิเอาแมคโครไปลงบ่อดินว่าซั่นว่า เอารถแมคโครไปลงบ่อดินแล้วสิแล่นดินลงนี่ครับ เอาวันนี้มาเบิ่งน้องสาหน่อยครับน้องสาหน่อย นี่ครับน้องสาหน่อย เพิ่นขุดน้องสาไว้ ขุดน้องสาหน่อยไว้ว่าซั่นว่าเพิ่นสิเฮ็ด เฮ็ดแบบว่าศาลาเพิ่นโครงการไว้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดศาลาศาลาน้อยลงมานี่ว่าซั่น ไปถ้ามานั่งเล่นว่าซั่นว่า อืมนี่พื้นที่ครับพื้นที่ พื้นที่ถม นี่ครับถมก็สิเสมอพื้นพื้นตัวนั้นมาครับ บัดนี้ก็สิเฮ็ด เรือนเฮ็ดซานขึ้นบ่อนนี้แล้วก็ เอารถแมคโครรถดัมเฮามา ที่ว่าพี่น้องเพิ่นมาติดต่อการติดต่องานครับ เส้นทางพี่เด้อพี่น้องที่เส้นทางไอ้ บ้านดอนหัน บ้านดอนหันหนองเคียนครับ ดอนหันหนองเคียนสร้างถ้าไปทางพุ่นเป็นบ้านหนองเคียนสร้างครับ อันนี้ลงน้ำแสนประเสริฐพี่น้อง อันนี้คือบ้านดอนหันครับ นี่แหละครับอยู่ระหว่างเส้นนี่แหละ พี่น้องก็เข้ามาติดต่อการติดต่องานได้ เพราะว่าสร้างบ้านสร้างเรือนเพราะว่ารถดำรถแมคโครเฮามีครบทุกวงจรครับ ก็โดยภาพรวมก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องโดยภาพรวม ความคืบหน้าก็สิ ก็สิว่า ฉาบด้านนอกฉาบด้านในแล้ว นี่ครับมุมนี้ มุมนี้ก็น่าสิโอเคครับพี่น้องมุมนี้ละ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาส่ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ